มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะ เปลี่ยนเมนูอาหารว่างธรรมดาธรรมดาของคุณให้น่ารักน่าทานมากขึ้น วันนี้นะคะ มาดามขอนำเสนอเมนูมัมมี่ไส้กรอกในทุ่งดอกทานตะวัน โดยวัตถุดิบหลักวันนี้นะคะ มีแค่ สาม อย่างเท่านั้นเลยค่ะ อย่างแรกเลยไส้กรอกของแบรนด์เลอกูเม่แบรนด์นี้มีไส้กรอกให้เลือกหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกสดสไตล์อิตาเลียน สไตล์อังกฤษ หรือสไตล์เยอรมัน หรือใครที่อยากทานหลากหลายแบบ แต่ไม่อยากซื้อเยอะนี่เลย เรามีแบบรวมสไตล์เยอรมันด้วย และวัตถุดิบอย่างที่ สอง ก็เป็นแผ่นเกี๊ยวและเส้นบะหมี่ของแบรนด์ Earthe ค่ะ แบรนด์นี้ก็มีสินค้าหลากหลายแบบให้เลือกเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นราเมน บะหมี่โซบะ บะหมี่ฮากาตะราเมน บะหมี่ไข่ บะหมี่หยก แผ่นเกี๊ยวก็มีนะคะ มีหลากหลายแบบให้เลือกมาก เรียกได้ว่าถูกใจคนชอบทานเกี๊ยวแน่นอน และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มค่ะ มาดามเลือกของแบรนด์กัลยา มีน้ำจิ้มสุกี้รสเด็ดเผ็ดเข้มข้นหอมอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดแซ่บซีด และซุปชาบูน้ำดำสูตรเข้มข้นสไตล์ญี่ปุ่น สามารถผสมน้ำได้ หก เท่าเลยนะคะ เอาละเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ มาดามจะทำมัมมี่ก่อนเลยค่ะ เอาไส้กรอกมาหั่นประมาณ สอง นิ้วแล้วบั้งหัวท้ายเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ เสร็จแล้วพันด้วยเส้นบะหมี่แบบนี้ แล้วนำไปทอดด้วยไฟอ่อน แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย เราก็จะได้มัมมี่ตัวน้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นดอกทานตะวันค่ะ เอาไส้กรอกมาหั่นเป็นชิ้นประมาณนิ้วครึ่ง แล้วบั้งคล้ายๆเกสรดอกไม้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นเกี๊ยวมาพับครึ่งตัดเป็นริ้วๆขนาดเท่าๆกัน แล้วนำมาพันไส้กรอกที่เราบั้งไว้นำไปทอดด้วยไฟอ่อน เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเคี้ยวเพลินฟินสุดๆ มาดามคอนเฟิร์ม หิวแล้วใช่ไหมล่ะคะ เข้า ช็อป ดอท วิลล่ามาร์เก็ต ดอท คอม แล้วกดสั่งกันได้เลย